แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้นุ้ยรับหน้าที่พิธีกรต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านเข้าสู่งานของเราในงานแถลงข่าว EE KYONG Fan Meeting in Bangkok Love Holiday Volume 2 นะครับ งานนี้จัดโดยกรังปรีสเปกตรัมนั่นเองนะครับ ขอเสียงปรบมือกับกรังปรีสเปกตรัมหน่อยได้ไหมครับ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมา ให้แฟนๆได้มาร่วม moment ดีๆกับคนที่เขารักนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้พบกับเขาอย่างแน่นอนนะครับ พระเอกที่เรียกได้ว่าสร้างความรู้สึกที่ดี สร้างความรักให้กับแฟนๆมากมาย แล้วก็ผ่านผลงานมากมาย ในความที่เป็นหนุ่มอารมณ์ดีของเขานะครับ กับเรื่องราวบทบาทสุดฮาใน Welcome to Waikiki นะครับ รวมถึงบทตัวร้ายใน Marry My Husband นะครับ แล้วก็อีกหลากหลายผลงาน ไม่ว่าจะเป็น Royal Secret Agent Welcome to Waikiki 2 นะครับ แล้วก็ Partner for Justice นั่นเองนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนและสื่อมวลชนน่าจะได้ติดตามผลงานกันมาบ้างแล้ว แต่วันนี้ครับในครั้งนี้เขากลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งเป็นรอบที่ 2 ในการจัดงานแฟนมิทติ้งที่ประเทศไทยของเรานะครับ และตอนนี้เชื่อเหลือเกินว่าสื่อมวลชนพร้อมแล้ว ขอเรียนแจ้งก่อนว่าเมื่อเขาออกมาแล้วนะครับ ให้หยิบกล้องขึ้นมาได้เลยครับ เพราะว่าเขาจะมายืนถ่ายรูปก่อนนะครับนะฮะโอเคไหมฮะ พร้อมไหมสื่อมวลชน พร้อม สื่อมวลชนพร้อมนะ ถ้าสื่อมวลชนพร้อมแล้วครับ ทุกคนครับ ขอเสียงดังๆ ต้อนรับคุณอีอีคยอง เริ่มต้นด้วยการถ่ายรูปก่อนนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยฮะ เชิญครับ นี่ ด้านซ้ายครับ ด้านซ้าย ตรงกลางครับ คุณอีคยองครับ ครับ ยกมือสวัสดีหน่อยได้ไหมครับ โอเคไหมครับสื่อมวลชน เรียบร้อยไหมฮะ ได้ไหม หันขวาหน่อยไหมฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค
네, 됐습니다.
เรียบร้อย ปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ
네, 박수.
สื่อมวลชนบอกว่าถ่ายก็จะถ่ายมือก็ต้องตบด้วยนะฮะ โอเค คุณอีคยองครับ เชิญนั่งได้เลยครับ
네, 자리에 앉아주세요.
ก่อนอื่นเลยวันนี้สื่อมวลชนมากันเยอะมากเลย ให้คุณอีคยองทักทายสื่อมวลชนของเราทุกคนเลยครับ
네, 이렇게 매체분들이 많이 와주셨는데, 네, 인사 한 말씀 부탁드리겠습니다.
사디카, 네, 이렇게 제가 뭐라고 여기까지 이렇게 와주셔갖고 너무 감사드리고 너무 영광이고 지금도 너무 설레입니다. 와주셔서 너무 감사드립니다.
คือผมไม่รู้เป็นใครอะครับ แต่ว่าทุกคนมาเยอะกันขนาดนี้มากๆเลย ก็ขอบคุณที่มากันนะครับ
ครับ มากันเยอะมากจริงๆครับ มาครั้งนี้เป็นครั้งที่2ในการจัดแฟนมีตติ้งในประเทศไทย รู้สึกยังไงบ้างครับ
또 이번에 두 번째로 또 태국에 와주셨잖아요. 그 부분에 대해서 어떻게 생각하시는지 궁금합니다.
첫 번째 왔을 때 꼭 1년 만에 다시 오겠다는 약속을 저는 말했지만 지켜질지 몰랐고 또 오게 되어서 너무너무 감사드리고 보고 싶었습니다.
คือครั้งแรกที่ผมมาเนี่ยคือผมสัญญาไปแล้วว่าผมจะกลับมาอีกแต่ไม่คิดว่าจะแบบรักษาสัญญาได้เร็วขนาดนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้มา
อ๋อ นี่ก็ยังไม่ครบปีด้วยซ้ำก็กลับมาหาแฟนๆอีกครั้งหนึ่งแล้ว
1년 채 되지 않았는데도 바로 돌아오셨어요.
네, 맞습니다. 사실은 더 자주 오고 싶습니다.
ใช่ครับแล้วก็อยากจะมาบ่อยยิ่งกว่านี้ครับ
ครับมาได้เรื่อยๆเลยฮะคนไทยต้อนรับคุณฮะ
네, 자주 와주시고요. 태국 사람들은 항상 환영해 주실 겁니다.
ครับมาครั้งนี้กับครั้งที่ผ่านมาแตกต่างยังไงบ้างกับการมาถึงเมืองไทยปุ๊บเนี่ยฮะ
태국에 딱 이렇게 와주셨는데 저번이랑 이번이랑 뭐 큰 차이가 있으면 무엇일까요?
아, 제가 인생의 첫 팬미팅이 한국이 아니라 바로 태국인데요.
เขาบอกว่าแฟนมิทติ้งครั้งแรกในชีวิตของเขาอะครับมันไม่ใช่ประเทศเกาหลีนะครับเป็นประเทศไทยครับ
ว้าว
그때 너무 긴장을 많이 하고 팬미팅 하면서 너무 많이 울었던 기억이 있어서 조금은 민망합니다.
คือตอนนั้นเนี่ยคือรู้สึกเกรงแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็ร้องไห้หนักมากด้วยครับผม
근데 지금은 그때와는 조금 여유를 가지려고 노력하고 있습니다.
และตอนนี้เนี่ยคือครั้งนี้เนี่ยผมกำลังพยายามทำให้มันแบบว่า feel แบบชิลๆกว่านี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะมีแบบบรรยากาศชิลๆนะฮะในงานแฟนมิตติ้งของคุณ
뭐 요번에는 또 이제 릴렉스한 기분으로 좀 가주시는 거죠?
그러려고 하는데 쉽지 않을 것 같습니다.
ก็พยายามอยู่ครับแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะง่ายนะครับ
<laughs> มาถึงเมืองไทยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะทานอาหารไทยมาแล้วหรือยังครับ
태국에 이렇게 와주셨는데 태국 음식 드셔보셨나요?
어제도 호텔에서 제일 먼저 먹은 게 똠양꿍입니다.
เขาบอกว่าอาหารแรกเลยมื้อแรกเลยที่ได้กินเนี่ยก็คือต้มยำกุ้งครับ
นี่เปิดด้วยต้มยำกุ้งก่อนเลยฮะทุกคนครับชอบไหมฮะ
좋아하시나요?
너무 좋아합니다.
ชอบมากๆเลยครับ
เมนูที่โปรดปรานและชอบที่สุดในอาหารไทยคือเมนูอะไรฮะ
태국 음식 중에서 가장 좋아하는 음식이 있다면 무엇일까요?
망고밥에 똠양꿍,
ข้าวเหนียวมะม่วงบวกกับต้มยำกุ้งครับ
ของขึ้นชื่อของประเทศไทย
태국의 유명한 음식이죠.
그리고 푸팟퐁 커리도 너무 좋아합니다.
แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่ที่ชอบมากเลยครับ
อุ้ยครบฮะต้มยำกุ้งปูผัดผงกะหรี่ข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆเมืองไทยยังมีอาหารอีกเยอะมากเลยฮะ
오, 이 세 가지 진짜 유명하죠. 근데 태국에도 엄청 유명한 음식, 좋은 음식 많습니다.
태국 자체의 모든 음식이 저하고 좀 잘 맞는 것 같아요.
เขาบอกว่าอาหารไทยทั้งหมดเลยเนี่ยคือโดยรวมแล้วเนี่ยคือเหมาะกับตัวเขามากๆเลยครับ
นี่เพราะฉะนั้นเรียนเชิญอยู่ยาวๆได้เลยนะฮะ
그럼 태국에 오래 머물러 주세요.
네, 저는 군대 전역하고 2달 동안 머물렀던 나라가 태국입니다.
เขาบอกว่าหลังจากที่เขาปลดประจำการจากทหารนะครับแล้วมาคือมาอยู่อาศัยเนี่ย2 เดือนครับที่เมืองไทย
โอ้ นี่ไงนี่ไงถึงว่าทำไมฮะชอบอาหารไทยของเรา
그래서 이렇게 태국 음식을 좋아하시는군요.
ครับ
아마 모든 사람이 태국 음식 좋아할 거예요.
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับน่าจะชอบอาหารไทยกันนะครับ
ฮะฮะครับแน่นอนฮะ
맞습니 다.
เอา ถ้าอย่างนั้นถามงี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าจะแนะนำเพื่อนชาวเกาหลีให้มาเที่ยวเมืองไทยมีสถานที่ไหนที่อยากแนะนำไหมฮะ
자, 만약에 한국 친구한테 뭐 태국 여행 장소를 추천해 준다면은 어디를 추천해 주실 것 같나요?
실제로 제가 어렸을 때 왔을 때 카오산 로드에서 꼬따오라는 섬에 들어갔거든요.
เขาบอกว่าคือครั้งแรกที่ตอนที่เขามาเมืองไทยครับเขาไปแวะที่ถนนข้าวสารก่อนแล้วไปที่เกาะเต่าครับ
꼬따오라는 섬에서 스쿠버 다이빙 자격증도 따고 그래서 조금 오랫동안 머물렀는데 또 가고 싶어요.
เขาบอกว่าไปเกาะเต่าเนี่ยเขาไปได้ license แบบสกูบาไดวิ่งด้วยแล้วแบบสนุกมากเลยแบบว่าอยากไปอีกครับ
อุ้ยไม่ธรรมดานะเป็นการท่องเที่ยวที่ไม่ธรรมดานะฮะยังไม่เคยฟังศิลปินคนไหนที่มาแล้วบอกไปเกาะเต่า
오, 근데
ใช่ไหม
네, 한국 아티스트들이 딱 오시면서 꺼따오를 갔다는 거는 처음 들어봐요.
คุณคือคนแรกฮะที่บอกว่าคุณไปเกาะเต่า
꺼따오를 간다는 게 이게 최초이십 니다.
ฮะ งั้นถามตรงๆเลยนะฮะเกาะเต่าอยู่ที่ไหนฮะ
근데 꺼따오가 어디 있죠?
꼬따오가 버스 타고 한참 갔던 것 같은데 저도 기억이 정확히 잘 나지 않는데 섬에 들어가서 너무 좋았던 것 같아요.
คือผมก็จำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ว่าคือจากกรุงเทพเนี่ยคือนั่งรถไปค่อนข้างยาวอะครับแล้วก็ข้ามไปที่เกาะครับ
ไกลไกลอยู่ที่ไหนฮะเกาะเต่า
เกาะเต่า어디 있죠?
สื่อมวลชน search ฮะ search อยู่
검색하시는 분들도 많아요.
เห็นไหมเห็นไหมไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องนี้สื่อมวลชนจะต้อง search เลยฮะ
매체분들도 잘 모르셔가지고 이렇게 검색하시는 분들 많아요.
เกาะเต่าอยู่ที่
เกาะเต่า어디 있죠?
สุราษฎร์ธานีภาคใต้ฮะอยู่สุราษฎร์
아, 이제 남부지 방의 สุราษฎร์ธานี라는 데 있습니다.
저는 그럼 뭐 없는 섬에 간 건가요?
คือผมไปที่เกาะที่ไม่มีใครรู้จักเลยเหรอครับ
มันดังฮะมันดังมาก
아, 유명하긴 해요.
แต่ว่าพวกเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย
근데 좀 이제 보통 사람, 그러니까 일반 사람들한테 익숙하지 않은 약간 그런 장소여서
ครับ
분명히 슬리핑 버스 타고 6시간 정도 갔던 것 같거든요.
แต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยก็คือนั่งรถไปประมาณ6ชั่วโมงอะครับ
ไกลฮะก็6 ชั่วโมงเร็วไปป่ะ
6시간이 짧은 거 아닌가요?
ลงใต้ได้ใช่ไหมฮะได้ตอนนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรอติดต่อคุณแล้วนะฮะ
태국 이제 관광청에서 기다리고 있습니다.
มาถึงเมืองไทยแล้วแล้วก็มาเมืองไทยบ่อยภาษาไทยได้ไหมฮะ
자, 이제 또 태국에 또 와주셨는데 예, 가능한 태국어 있는지 궁금합니다.
태국어.
네.
아, สวัสดีครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
นี่พื้นฐานได้
네, 어떻게 보면 기본이죠.
네.
ครับวันนี้เดี๋ยวจะสอนภาษาไทยให้ได้พูดกับสื่อมวลชน
그래서 여기 매체분들 앞에서 태국어를 하나 가르쳐 주려고 합니다.
예, 좋아요, 좋아요.
ครับ
ดีครับดีครับ
เพราะรู้ว่าคุณเป็นแบบเจ้าพ่อคอนเทนต์อยู่แล้ว
어떻게 보면 이제 콘텐츠에 또 이제 통수자니까 네, 부탁드리겠습니다.
네네네.
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือกรอนที่ดังอยู่ในช่วงนี้ใน TikTok ฮะ
지금 태국에서 엄청나게 유명한 도덕적인 시예요.
어, 어,
ครับเป็นกรอนฮะเป็นกรอน
시입니다.
예, 예, 예.
ครับพร้อมไหมฮะ
준비되셨나요?
네네.
ไม่ต้องบิน ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
너무 너무 긴데요?
มันยาวอะครับ
ไม่ต้องบิน
ไม่ต้องบิน
ให้สูง
ให้สูง
อย่างใครเขา
อย่างใครเขา
นี่ชัดไหมฮะ สุด
발음 어떠세요?
ๆ จงบินเอา
จงบินเอา
เท่าที่เรา
เท่าที่เรา
จะบินไหว
จะบินไหว
นี่ท่าที่บิน
ท่าที่บิน
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ต้องเหมือนใคร
ต้องมีใคร
ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ท่าที่บินท่าที่บิน
ท่าที่บิน
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ต้องเหมือนใคร
ต้องเหมือนใคร
สุดยอด
잘한 건가요?
อันนี้คือผมเก่งแล้วใช่ไหมครับ
เก่งมาก เก่งมากฮะแค่บินไป
แค่บินไป
ให้ถึงฝัน
시라고 하지 않았어요?
เป็นกลอนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ฮะเป็นกลอนฮะนี่ครบแล้วฮะจะครบแล้ว
거의 다 끝나가요.
แค่บินไป
แค่บินไป
ให้ถึงฝัน
ให้ถึงฝัน
เท่านั้นพอ
เท่านั้นพอ
ไม่ปรบมือเหรอฮะสื่อมวลชน คุณอีคยองรู้ว่าคุณเก่งมาก เริ่มต้นใหม่ให้ฟังอีกรอบได้ไหมฮะ
자, 아까
ด้วยตัวคุณเอง
발음 너무 좋았어요. 다시 한번 부탁드립니다.
어? 다, 어?
<laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น
농담이고요.
ครับ คุณอีคยองต้องบอกว่ารับบทบาทมาหลากหลายมากมายนะครับ แล้วก็หลากหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นตลกตัวร้ายแอคชั่น อยากรู้ว่าคุณชอบการแสดงแนวไหนมากที่สุดฮะ
또 이제 배우님이 다양한 장르, 다양한 이제 배역들을 해주셨는데 그 중에서 가장 좋아했던 그런 배역이라든지 작품이 어떤 작품인지 궁금합니다.
반대로 물어보고 싶은 게 저의 어떤 작품을 보셨는지가 궁금한데
คือผมอยากย้อนกลับถามไปถามทุกคนนะครับว่าชอบผลงานผมเรื่องไหนบ้างอะครับ
สื่อมวลชนชอบเขาเล่นแนวไหนฮะ ตัวร้าย
악역.
เขาชอบคุณเล่นตัวร้ายฮะ
아, Marry My Husband?
อ๋อใช่ไหมฮะ
맞나요?
ใช่ฮะ
맞습니다.
Welcome to Waikiki? 아, 그렇게 저도 두 개를 좋아합니다.
คือส่วนตัวแล้วผมก็ชอบสองเรื่องนี้ครับผม
อ่าครับ และอยากเล่นแนวไหนอีกไหมฮะ เพิ่มเติม
또 추가적으로 가능하다면은 어떤 배역, 어떤 장르를 한번 해보고 싶으신가요?
어, 약간 로맨스 코미디, 코미디인데 로맨스를 섞은 거를 좀 해보고 싶습니다.
ถ้าอยากลองเนี่ยอยากจะลองแบบโรแมนต์ผสมกับ comedy อะครับ
อ๋ออุ๊ยน่าสนใจนะ ดีไหมฮะ ดี สื่อมวลชนยังบอกว่าดีเลยฮะ
매체분들도 많이 좋아하시네요.
기회가 되면 태국 드라마도 하고 싶습니다.
ถ้ามีโอกาสอยากจะถ่ายซีรีส์ไทยด้วยเหมือนกันครับ
อุ๊ย ว้าวเอาแล้วเป็นเรื่องละดีฮะถ้ามีโอกาสแฟนๆอยากเห็นนะครับ
가능하면 팬분들도 많이 보고 싶을 것 같아요.
예, 제가 태국말을 조금이라도 빨리 배우겠습니다.
แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามเรียนศึกษาภาษาไทยให้มากกว่านี้ครับ
ว้าวสุดยอดเลยครับอยากรู้ฮะอยากรู้เพิ่มเติมว่าคุณมีเทคนิคการแสดงยังไงบ้างเพราะเขาเป็นคนที่เรียกได้ว่ารับบทบาทไหนก็ทำได้ดีมากๆเลยฮะ
그동안 다양한 약간 장르나 이제 배역을 해주셨잖아요. 그러면은 본인만의 이제 연기 기술이 있다면은 무엇일까요?
저는 최대한 자연스럽게 하는 거를 개인적으로 추구를 하는 것 같아요. 연기지만 연기 같지 않게끔 하는 거요.
คือผมพยายามทำให้เป็นแบบว่าธรรมชาติมากที่สุดนะครับเหมือนจะเป็นการแสดงแต่ก็ไม่ใช่เป็นการแสดงอะครับ
เออ นี่อุ๊ยลึกซึ้งลึกซึ้งแปลหรือยังฮะ
오, 많이 딥하시네요. 깊으십니다.
อ๋อเล่นให้เป็นธรรมชาติ
자 연스럽게.
จริงๆแล้วคือการแสดงแต่ออกมาแบบธรรมชาติที่สุด
네, 연기지만 가능하면 가장 자연스럽게 원하시는 거잖아요.
เลยออกมาได้โดนใจแฟนๆและแฟนๆก็ชอบในบทบาทการแสดงของคุณมากเลยฮะ
그 래서 진짜 팬분들이 진짜 이경 씨 이런 연기나 이런 게 너무 좋아하시는 것 같습니다.
아, 감사합니다. 아,
ขอบคุณครับ
ครับ
가
รับบทบาทมาหลายอย่างฮะทั้งแบบว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ขันตลกทั้งเท่ทั้งอบอุ่นอยากรู้ว่าหลากหลาย character ของคุณที่ผ่านมามี character ไหนที่มันตรงกับคุณมากที่สุดดูเป็นตัวคุณเองจริงๆมากที่สุด
그동안 연기한 배역들이나 이런 뭐 장르나 전체적으로 봤을 때 가장 이희경답다라는 하는 배역이 어떤 배역일까요?
เครียดละเครียดละฮะทุกคน
악역을 보신 거 아닙니까?
นี่ดูแต่ตอนผมเล่นบทร้ายไม่ใช่เหรอครับ
นี่คนนี้หาชอบคุณเล่นบทร้าย
여기 악역 좋아하신대요, 여기.
아, 제일 워낙 많은 작품 중에서도 제가 조금씩 들어가 있을 텐데요. 그래도 긍정적인 에너지는 아마 으라차차 와이키키가 아닐까 싶습니다.
เขาบอกว่าคือเขาก็เล่นมาหลายบทบาทมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นบทบาทไอ้บทหลักหรืออาจจะเป็นบทรองด้วยแต่ว่าอะไรที่น่าจะเหมือนกับผมมากที่สุดน่าจะเป็น Welcome to Waikiki ครับ
อ่าเป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหมฮะ
또 약간 좀 뭐 밝고 그런 성격이신 거잖아요.
ใช่ฮะดูจากหลากหลายคอนเทนต์ของคุณแล้วก็ดูเป็นคนแบบนั้นเลย
다양한 예능이나 콘텐츠를 봤을 때도 되게 뭐 밝은 모습으로 보여주셔가지고 네.
뭐 우울할 수도 있지만 우울한 건 저 혼자 있는 일이고 여러분들한테는 늘 밝은 모습만 보여드리고 싶습니다.
บางทีผมก็อาจจะรู้สึกแบบเศร้าๆแบบมีอารมณ์แบบว่าซึมๆบ้างแต่ว่าผมก็พยายามทำให้แบบว่าอารมณ์ทำให้ทุกคนคนดูอะครับอารมณ์ดีมากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
ว้าวน่ารักมากเลยครับ
네, 너무 좋습니다.
ฮะ Plan ในครึ่งปีหลังในปี 2025 นี้ในบทบาทของการแสดงมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามไหมครับ
네, 이이경님의 2025년 하반기 목표는 무엇일까요?
지금 매주 여러분들께 인사드리고 있는 예능을 계속해서 다양한 모습 보여드리는 것도 있고요. 뭐 짧게나마 드라마에서도 인사를 드릴 수 있을 것 같고, 그리고 아마 다른 나라의 작품도 지금 얘기를 하고 있어서 다양한 모습을 여러분들께 보여드리는 거를 목표로 열심히 하고 있습니다.
ครับผมก็ปัจจุบันผมเนี่ยก็จะมีรายการวาไรตี้ที่มีการออกทุกอาทิตย์อยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีซีรีส์ที่จะปล่อยออกมาครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังคุยเรื่องการทำผลงานในต่างประเทศด้วยครับผม
ว้าวไม่ธรรมดานะฮะเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆน่าจะรอติดตามในทุกผลงานของคุณ
네, 팬분들도 많이 기대하실 것 같습니다.
ครับ
그러니까
และเป้าหมายในชีวิตส่วนตัวของคุณเองล่ะฮะในครึ่งปีหลังนี้เป็นไงบ้าง
그러 면은 개인적인 목표, 개인적인 이제 2025년 하반기 목표는 무엇일까요?
태국 드라마 쪽에서 연락 오기를 기다리겠습니다.
รอทางทีมไทยติดต่อเรื่องทำซีรีส์ด้วยกันครับ
นี่เอาแล้ววันนี้สื่อมวลชนมากมายฮะน่าจะไปถึงหูกับทางทีมไทยหลายๆทีมเลยล่ะ
여기 매체분 들도 많이 계시는데 네, 이제 태국 촬영팀한테 이제 연락이 갈 것 같습니다.
นะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ รอคอยนะฮะรอคอยติดตามผลงานในเมืองไทยของเรานะฮะ
네, 기대하겠습니다.
ครับอีกหนึ่งผลงานที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ก็คือแฟนมิทติ้งครั้งที่2ของคุณนะฮะอยากถามถึงเรื่องนี้ว่าเตรียมความพิเศษอะไรมาฝากกับแฟนๆบ้างครับ
네, 또 오늘 또 이제 태국의 두 번째 팬미팅 특별하게 준비한 게 무엇인지 궁금합니다.
짧게나마 태국 노래를 준비를 했는데요.
คือผมได้เตรียมสั้นๆครับเป็นเพลงไทยสั้นๆครับผม
제가 들어도 너무 못하는 것 같습니다.
คือผมร้องเองเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าร้องไม่ได้เรื่องเลย
하지만 열심히 준비했기 때문에 이번 팬미팅 오신 여러분들에게만 보여줄 생각입니다.
แต่ผมก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับ ก็คือสำหรับพิเศษเลยสำหรับเฉพาะคนที่มาดูครั้งนี้เท่านั้นครับ
โอ้โห special จริงๆฮะเตรียมเพลงไทยจะเป็นเพลงอะไรต้องรอติดตามอีกไม่กี่ชั่วโมงที่จะถึงนี้
네, 어떤 태국 노래가 나올지 기대하겠습니다.
ครับนะฮะสื่อมวลชนอยู่ทุกคนใช่ไหมฮะ อย่านิ่งสิฮะอยู่ทุกคนใช่ไหมฮะ
여기 다 보러 오실 거죠?
ครับสื่อมวลชนก็รอฟังเพลงด้วยฮะ
아, 부끄럽습니다.
เขินนิดนึงครับ
ครับสุดท้ายนะฮะคุณอีคยองฮะมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆชาวไทยผ่านสื่อมวลชนไปบ้างฮะ
네, 그리고 이제 마지막으로 항상 응원해 주시는 태국 팬분들한테 한 말씀 부탁드리겠습니다.
네, 아직도 눈물이 날 것 같이 너무 감사하고 설레임이 같이 있습니다. 네.
ตอนนี้ผมก็รู้สึกแบบว่าดีใจมากแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยจะร้องไห้อะครับ
작년의 감동이 아직도 있기 때문에 올해 여러분들 만나게 되어서 영광으로 알고 정말 또 다른 감동이 있겠지만 열심히 제 모습을 또 보여드릴 테고요.
คือความประทับใจของปีที่แล้วเนี่ยคือยังไม่ลืมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับผมก็เดี๋ยวปีนี้เนี่ยของครั้งนี้เนี่ยก็อยากจะได้ความประทับใจใหม่ๆกลับมาครับ
사실 지금 앉아 계신 분 중에서는 작년에 오셨는데 또 와주셔서 앉아 계신 분도 몇몇 보입니다.
คือผมก็เชื่อว่าจะมีคนที่มาดูครั้งที่แล้ว แล้วก็มาดูวันนี้ด้วย ผมก็น่าจะเห็นทุกคนครับ
정말 오늘 하는 공연에서는 최대한 울지 않고 자연스럽게 해보도록 할게요.
เขาบอกว่าแฟนมิทติ้งครั้งนี้เนี่ยคือพยายามจะทำให้ดีที่สุดและจะไม่ร้องไห้ครับ
그리고 우리 MC분도 너무 편하게 잘 해주셔서 너무 감사합니다.
แล้วก็ขอบคุณ PMC ด้วยครับผมที่ทำให้สบายใจครับ
ขอบคุณเช่นกันนะครับ และเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เราจะมาสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ไปพร้อมๆกันกับแฟนมิทติ้งครั้งที่ 2 ในค่ำคืนนี้
네, 오늘 또 두 번째 팬미팅에도 또 새로운 즐거움을 만들어 보겠습니다.
네, 감사합니다.
ขอบคุณครับ
ครับ และแน่นอนฮะเราสิ้นสุดการแถลงข่าวของเราแล้วนะครับ ทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณอีอีคยองครั
네, 인터뷰는 여기까지입니 다.
บ ขอเสียงปรบมือฮะคุณอีคยองยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับเพื่อที่จะถ่ายภาพกับผู้บริหารด้วยครับ
네, 그리고 마지막으로 저희 기념사진 찍겠습니다.
ครับและในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันขอเสียงปรบมือจากสื่อมวลชนด้วยครับเรียนเชิญครับครับเชิญเลยครับเชิญถ่ายภาพได้เลยนะครับอุ๊ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะความน่ารักนะฮะแน่นอนว่าเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันในงานอย่างแน่นอนนะครับทุกคนกล้องไหนถ่ายบ้างเนี่ยโอเคไหมครับเรียบร้อยนะครับขอขอบคุณคุณพีรพงษ์ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
네,감 사합니 다.
และแน่นอนที่สุดฮะค่ำคืนนี้เราจะสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ไปด้วยกันและสนุกไปด้วยกันครับและทุกคนฮะขอเสียงปรบมือกับคุณอีอีคยองขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญเลยฮะ
감사합니다.
ครับอุ้ยเขาไม่ลืมเอาไมค์กลับเข้าไปด้วยเห็นไหมฮะทุกคนเขาเรียบร้อยมากเลยฮะเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับอยู่ใช่ไหมฮะสื่อมวลชนเตรียมฟังเพลงไทยไหมฮะที่เขาเตรียมมาพร้อมเลยพร้อมเลยทันทีนะครับยังไงก็ต้องฝากสื่อมวลชนในการกระจายข่าวในครั้งนี้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านในนามของบริษัทกลางปีนะครับที่จะขอบคุณทุกท่านในการให้เกียรติมาร่วมการทำงานแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว